นี่นะคะโอ้โห นี่นะคะปาร์คอยู่ตรงนี้นะคะโอ้โหเขาเล่นกันได้แบบ แรงมาก อันนี้พี่เปียกนะคะ นี่นะคะสามี ตอนนี้พี่หนึ่งออกไปแล้วนะคะหนึ่งคนหรือว่ายังไม่ออกยังนี่นะคะป้า
ส่วนนี้ก็
นี่นะคะป้ายังออก ยังยิงใครไม่ได้ นี่นะคะแป๊บนึง นี่นะคะเขาบุกมาได้ถึงตรงกลางแล้วนะคะตอนนี้ ทีมโอ้โห เขายอมเลอะนะครับสุดยอดมาก นะคะเข้ามาได้ตรงนี้ อาย อายมาก ตอนนี้คือสายมันหลุดนะคะ อ้าวมาแล้ว โอ้โหเสียวมาก เสร็จสิ้นทุกสิ่ง น่ากลัวมาก